สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักครับ สวัสดีชาว YouTube วันนี้รถติดมากครับ ขากลับจากส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม เส้นมาลัยแมนนะครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองครับผม ไม่รู้ว่ารถติดอะไรทำทางหรือว่ารถคว่ำนะครับ ไม่แน่ใจครับ ติดประมาณสักหกห้าร้อยเมตรได้ครับ ยังไม่เห็นสาเหตุเลยครับผม รถติดมากครับ พี่ยงพี่ใหญ่ก็ ติดกันงอมแงมแล้วครับตอนนี้ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ รถคว่ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ น่าจะใช่นะครับ รถอะไรเอ่ย อ๋อ รถคว่ำครับ เป็นรถแลคตาซอยนะครับผม นี่ครับ โอ้โห บี้เลยครับผม รถแลคตาซอยนะ นี่ครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็กลับมาเป็นปกติครับ เดินทางได้ปกติครับผม ใครที่สัญจรมาก็หลีกเลี่ยงครับหลีกเลี่ยงครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ก็ เย็นขึ้นของเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วผมช่วงนี้งานเยอะไปหน่อย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ ทำงาน ถ่ายคลิปคนเดียวครับ ไม่ได้มีทีมงานนะครับผม ถ่ายไปทำงานไปครับ ก็ไม่มีก็สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับ ก็ โอกาสหน้าถ่ายให้ดูกันใหม่ครับผม อย่าลืมติดตามนะครับ